เพราะโอกาสทางการศึกษาคือหนทางสู่อนาคต
เปลี่ยนความถนัดให้กลายเป็นอาชีพ เปลี่ยนความฝันให้กลายเป็นจริง เป็นครูในแบบที่ตัวเองอยากเป็นที่นี่
สาขาวิชาสังคมศึกษา คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม หรือที่รู้จักกันในนามเต้าก้อนส้ม เพราะสีสาขาของเราคือสีส้มดอกจานค่ะ
สาขาวิชาสังคมศึกษา เราเปิดสอนมาตั้งแต่ปี พศ สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ฉะนั้นมั่นใจในเรื่องของประสบการณ์และความเป็นมืออาชีพในการผลิตครู เราอยู่ร่วมกันอย่างหลากหลาย และเราเชื่อว่าทุกเพศสามารถเป็นครูได้ที่นี่
ไม่ว่าคุณจะมีเป้าหมาย ความถนัด ความฝัน หรือ passion อะไร
เราเปลี่ยนให้กลายเป็นจริงได้ มุ่งหน้าสู่อนาคตไปพร้อมกับเรา สาขาวิชาสังคมศึกษา
สาขาวิชาสังคมศึกษา คณะครุศาสตร์มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม
คณะครุศาสตร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏมหาสารคาม